รู้ไหมคะว่า iPhone ในมือคุณมีเทคนิคลัดที่ช่วยประหยัดเวลาในการใช้งานที่คนกว่า 90% ไม่เคยรู้และก็ไม่เคยใช้มาก่อน เช่น การคัดลอกข้อความจากภาพแบบไม่ต้องเสียเวลาพิมพ์เอง หรือการไดคัทแยกรูปภาพได้ภายใน 2 วินาที ในคลิปนี้ Readyplanet Chip จะพาไปเจาะลึก 5 เทคนิคลัดที่จะช่วยให้คุณใช้งาน iPhone ได้สะดวกและรวดเร็วขึ้น มีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
คอร์ส Gen AI for Business จาก Readyplanet คอร์สเดียวที่สอนให้คุณใช้ ChatGPT Google Gemini และเครื่องมือ AI อื่น ๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้จริง สมัครเลยที่ readyplanet.com หรือโทร 02 016 6789
เทคนิคที่ 1 คัดลอกข้อความจากภาพ เลิกเหนื่อยกับการต้องมานั่งพิมพ์ตัวอักษรตามในรูปได้แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเลขบัญชียาวๆ หรือพิมพ์สรุปงานจากบนกระดานประชุมที่ยาวเหยียด เพราะ iPhone นะคะมีวิธีลัดที่ทำให้เราสามารถก๊อปตัวอักษรเฉพาะจุดที่ต้องการจากในรูปได้ทันทีค่ะสำหรับวิธีการใช้งาน Live Text ใน iPhone นะคะ ขั้นแรกค่ะ ให้เรากดเข้าไปที่การตั้งค่าค่ะ แล้วให้เลือกที่ปุ่มเมนูทั่วไปตรงนี้นะคะ จากนั้นค่ะให้เลื่อนหาคำว่าภาษาและภูมิภาคค่ะ แล้วก็ให้เลื่อนลงมาที่ล่างสุดค่ะ จะเห็นว่ามีหัวข้อข้อความในภาพอยู่ให้เรากดเปิดได้เลยค่ะ พอกดเปิดเสร็จแล้วนะคะ ขั้นแรกค่ะ ให้เรากดเปิดแอปกล้องได้เลย เดี๋ยวลินจะลองสแกนตัวอักษรที่อยู่ในภาพให้ดูนะคะนี่ทุกคนจะเห็นว่าในภาพตรงนี้นะคะ จะมีกรอบสีเหลืองๆขึ้นอยู่ข้างๆที่เป็นตัวอักษรของเรานะคะ แล้วก็ตรงปุ่มขวาล่างตรงนี้ค่ะ จะขึ้นเป็นสแกนตัวอักษรขึ้นมา ก็ให้เรากดไปที่ปุ่มตรงขวาล่างตรงนี้ได้เลย พอขึ้นมาเสร็จปุ๊บทุกคนจะเห็นว่าจะมีหัวข้อปุ่มคัดลอกเลือกทั้งหมดค้นดู หรือว่าจะเป็นการแปลภาษาหรือเป็นปุ่มแชร์ขึ้นมานะคะ เราก็สามารถเลือกเมนูที่เราต้องการได้เลย อย่างเช่น ถ้าทุกคนอยากจะคัดลอกข้อความตรงนี้ส่งไปให้คนอื่นนะคะ เราก็กดค้างตรงตัวข้อความตรงนี้นะคะ แล้วก็ลากคลุมข้อความที่เราต้องการไว้นะคะ แล้วก็สามารถกดคัดลอกตรงนี้นะคะ เพื่อส่งไปให้คนอื่นก็ได้ หรือเราจะกดค้นดูค้นหาตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะค้นหาข้อมูลต่างๆ นี้ไปที่หน้าเว็บต่างๆ ก็ได้เช่นกันรวมถึงตรงนี้ค่ะจะมีฟีเจอร์แปลภาษาให้เรา สมมติว่าเราอยากจะแปลคำนี้นะคะ ว่ามันแปลว่าอะไร เราก็กดค้างไปที่คำที่เราต้องการจะแปลนะคะ แล้วก็ลากดูเลย แล้วก็ลองกดแปลภาษาดู ทุกคนจะเห็นว่าทางระบบเขาก็จะแปลมาให้เราแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็รวมถึงเราก็กดแชร์ หรือจะส่งต่อข้อความต่างๆ ในนี้นะคะ ไปให้ทางเพื่อนผ่าน AirDrop หรือว่าทางอีเมลก็ได้เช่นกันทางแอปพลิเคชันอื่นๆนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนมาดูที่ด้านมุมซ้ายล่างตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นทางลัดด่วนพิเศษค่ะ จะสังเกตว่าที่แถบด้านซ้ายล่างหน้าจอนะคะ มันจะขึ้นเป็นเว็บไซต์หรือว่าอีเมลข้อความต่างๆ ก็คือถ้าเครื่องนะคะ ตรวจพบว่าภายในตัวข้อความนี้ค่ะ มีเว็บไซต์ หรือว่ามีอีเมล มีเบอร์โทรอยู่ด้วย เขาก็จะขึ้นให้เรานะคะ สามารถกดเข้าไปได้เลย แล้วก็ฟีเจอร์นี้นะคะ สามารถทำจากรูปในเครื่องก็ได้ ถ้าใคร มีรูปที่ถ่ายไว้นะคะ อยู่ในโทรศัพท์อยู่แล้ว หรือว่าเซฟไว้อยู่แล้วค่ะ ให้เรากดแตะที่หน้าจอทีนึงแบบนี้นะคะ เพื่อให้ตัว Live Text นี้นะคะ มันขึ้นมา แล้วก็ใช้วิธีเดิมเลยค่ะ สามารถกดสแกนข้อความแบบนี้ได้เหมือนกัน แล้วก็ที่สำคัญคือฟีเจอร์นี้นะคะ ฉลาดมากๆ ก็คือรองรับภาษาไทยได้เป๊ะสุดๆเลยค่ะ แต่ว่าจะมีข้อควรระวังนิดนึงก็คือ อย่าลืมเช็คเรื่องแสง แล้วก็ความชัดของตัวหนังสือในภาพด้วยนะคะ ถ้าภาพชัดระบบก็จะทำงานได้แม่นยำพอสมควรค่ะ เทคนิคที่ 2 ไดคัทแยกรูปภาพใน 2 วิ เคยไหมคะ ถ่ายรูปออกมาแล้วอยากจะส่งให้คนอื่นดูแค่ตัววัตถุนั้นแบบชัดๆ ไม่มีพื้นหลังมารบกวนสายตา หรืออยากได้แค่เฉพาะส่วนออกมาไปทำเป็นสติกเกอร์ ไม่ต้องใช้แอปแต่งรูปมาตัดให้วุ่นวายค่ะ ด้วยฟีเจอร์นี้นะคะ iPhone สามารถดึงภาพเฉพาะส่วนที่ต้องการออกมาได้ในพริบตาเดียวเลย วิธีการนะคะ ให้เราเข้าไปที่รูปภาพที่เราต้องการจะไดคัตออกค่ะ ในที่นี้นะคะหลินจะไดคัตแค่ตัวน้องหมานะคะ เราต้องการแค่ตัวน้องหมาโดยที่ไม่ให้ติดพื้นหลังที่เป็นทุ่งหญ้าแล้วก็ภูเขาด้านหลังนะคะ ให้กดค้างไปที่ตัววัตถุที่เราต้องการจะไดคัตออกค่ะ แล้วก็ลากออกมาตรงนี้นิดนึงนี่นะคะ ทุกคนจะเห็นว่าตัวน้องหมาค่ะ จะลอยขึ้นมาแบบนี้โดยที่ไม่ติดพื้นหลัง ซึ่งระบบนะคะจะตัดพื้นหลังออกให้ทันทีค่ะ จากนั้นค่ะก็ใช้อีกมือนึงปัดปิดแอปตรงนี้นะคะ แล้วก็เปิดแอปที่เราต้องการจะวางตัวน้องหมาหลินต้องการจะวางในแอปโน้ตแล้วก็กดแอปโน้ตเข้าไป แล้วก็ให้ปล่อยมือตรงที่เรากดค้างตัวน้องหมาไว้นะคะ ตัวน้องหมาที่เราไดคัตออกมา มันก็จะขึ้นมาแค่ส่วนที่เรากดค้างเพื่อไดคัตออกตรงนี้นะคะ ซึ่งเราสามารถวางในแอปอื่นได้ นอกจากโน้ตนะคะ เราก็วางได้ทั้ง Line Messenger แอปพลิเคชันต่างๆ ได้เช่นกัน นอกจากนี้ค่ะ เทคนิคการลากไปวางในแอปอื่น ถ้าเราไม่ถนัดในการกดค้างแล้วก็ลาก เราสามารถที่จะกดค้างนะคะ ตรงที่เราไดคัตแล้วก็ปล่อยค่ะ จากนั้นค่ะให้เรากดเลือกคัดลอกตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปที่แอปที่เราต้องการจะวางเหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวจะลองวางข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็กดค้างแล้วก็คลิกวางค่ะนี่นะคะ ทุกคนจะเห็นว่าตรงที่เรากดคัดลอกนะคะ น้องหมาก็จะถูกวางไว้ได้เช่นกัน ซึ่งจะสะดวกกว่าการลากค้างไว้ข้ามแอปในบางกรณีค่ะ แล้วก็ในตัวปุ่มเวลาเรากดค้างแบบนี้จะสังเกตว่าจะมีปุ่มที่เพิ่มออกมา เป็นปุ่มเพิ่มสติกเกอร์ แล้วก็ปุ่มแชร์ เรากดไปที่ปุ่มเพิ่มสติกเกอร์ เพื่อเพิ่มตัวสติกเกอร์น้องหมาที่เราไดคัตตรงนี้มาได้ด้วยเช่นกัน รวมถึงปุ่มแชร์ค่ะ นี่เราสามารถที่จะแชร์ตัวน้องหมานี้นะคะ ส่งไปที่แอปพลิเคชันอื่นได้ทันที โดยกดปุ่มแชร์ตรงนี้ค่ะ แต่ว่าฟีเจอร์นี้นะคะจะมีข้อจำกัดก็คือ ระบบอาจจะแยกวัตถุได้ไม่เนียน หากวัตถุกับพื้นหลังมีสีที่ใกล้เคียงกันมากเกินไปค่ะ ต้องเลือกภาพที่ตัววัตถุเด่นออกมานะคะ เทคนิคที่ 3 เลื่อนหน้าจอไวไม่ต้องไถนาน เคยไหมคะ เวลาอ่านบทความยาวๆ ไถแชทเพลินๆ บางทีนะคะ เลื่อนลงด้านล่างมาลึกมาก พออยากจะกลับไปอ่านด้านบนเนี่ย ต้องนั่งไถนิ้วกลับไปจนมือหงิก มาดูเทคนิคการคุมหน้าจอ iPhone ใหญ่ๆ ที่จะทำให้คุณใช้งานได้แบบสบายมากขึ้นค่ะ เรากำลังดูหน้าเว็บไซต์เว็บนึงอยู่แล้ว เวลาเราเลื่อนดูนะคะ เราอาจจะเลื่อนดูมาจนถึงด้านล่างเลย ซึ่งเวลาที่เราจะย้อนกลับขึ้นไปข้างบน คนที่ยังไม่รู้ว่ามีฟีเจอร์นี้อยู่นะคะ ก็อาจจะต้องค่อยๆไถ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 จนไถจนมือเมื่อยนะคะ แล้วก็กลับไปที่ด้านบน วิธีการกลับไปด้านบนโดยที่ไม่ต้องไถให้เมื่อยมือค่ะ ให้ทุกคนสังเกตแถบขอบด้านบนนะคะ ให้แตะที่ขอบบนของจอครั้งเดียวค่ะ ก็คือต้องแตะเป็นแถบสถานะด้านบนตรงนี้นะคะ บริเวณใกล้ๆรอยบาก หรือถ้าเป็นรุ่นใหม่หน่อยตรงนี้ก็จะเป็น Dynamic Island ไม่ใช่แค่ขอบบนทั่วไปที่ตรงนี้เราจะต้องแตะที่ขอบด้านบนตรงนี้นะคะทุกคนจะเห็นว่าหน้าจอตัวหน้าเว็บนะคะ มันก็จะขึ้นมาบนสุดโดยที่เราไม่ต้องเลื่อนไถมือปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบนี้นะคะ ซึ่งฟีเจอร์นี้นะคะก็ใช้ได้ครอบคลุมแทบทุกแอปเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแอปแชทหรือว่าแอปโซเชียลจะยกเว้นพวกแอปเกมหรือแอปที่เน้นการใช้งานแนวนอนนะคะ เพราะว่าระบบนี้เนี่ยอาจจะไม่รองรับค่ะ แล้วก็วิธีถัดไปคือการเลื่อนเร็วด้วย scroll bar ทุกคนจะเห็นว่านี่นะคะ ตรงมุมขวาตรงฝั่งขวาตรงนี้นะคะ เวลาเราเลื่อนหน้าจอมันจะมี scroll bar ก็คือขีดข้างๆนี้ขึ้นอยู่ ถ้าหน้านั้นยาวมาก แล้วเราต้องการเลื่อนดูแบบเร็วๆ โดยที่ไม่ต้องใช้มือปัดปัดปัดทีละรอบแบบนี้นะคะ ให้เรากดค้างไปที่ scroll bar ตรงนี้จนเรารู้สึกว่ามันมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนี่แบบในหน้าจอแบบตรงนี้ แล้วก็มีการสั่นเล็กน้อยขึ้นมานะคะ เวลาที่เรากดค้างเข้าไป จากนั้นค่ะ ก็ให้เราใช้ตรงนี้นะคะ ลากได้เลยนี่ทุกคนจะเห็นว่าการใช้ scroll bar เลื่อนนะคะ จะค่อนข้างเร็วกว่าการที่เราใช้นิ้วไถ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 เลื่อนทีละหยึกก็จะทำให้เราเลื่อนหน้าเว็บได้สะดวกและรวดเร็วมากขึ้น รวมถึงต่อมา ถ้าต้องการใช้งานโทรศัพท์แบบมือเดียว แต่ว่าเครื่องใหญ่อาจจะทำให้ใช้แบบมือเดียวไม่ถนัด วิธีการคือให้เราปัดลงที่ขอบล่างของหน้าจอแบบนี้ค่ะชึบทุกคนจะเห็นว่าหน้าจอนะคะจะเลื่อนลงมาครึ่งหนึ่งเพื่อให้เรากดปุ่มด้านบนได้สะดวกยิ่งขึ้น สามารถใช้งานได้มือเดียวค่ะ เหมาะกับคนที่ใช้ iPhone จอใหญ่ๆ แล้วอยากจะใช้งานมือเดียวแบบง่ายๆ สะดวกนะคะ ในส่วนของการใช้งานมือเดียวนะคะ ใครที่ไม่สามารถทำได้ เพราะว่าอาจจะยังไม่ได้เปิดการตั้งค่าค่ะ ให้เรากดเข้าไปที่การตั้งค่าค่ะ แล้วให้เลือกไปที่หัวข้อการช่วยการเข้าถึงค่ะ จากนั้นให้เลื่อนลงมาที่คำว่าสัมผัสค่ะ แล้วก็เลือกหัวข้อการดึงจอลงเพื่อแตะในที่นี้หลินจะเปิดแล้วนะคะ หากใครที่ยังไม่เปิดมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะคะ ก็ให้กดเปิดเป็นสีเขียวแบบนี้ได้เลย เทคนิคที่ 4 เข้าแอปด่วนทันใจใช้ Control Center หลายคนใช้ Control Center แค่เปิดปิดเน็ตและ Wi-Fi หรือปรับแสงหน้าจอค่ะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ตรงนี้คือศูนย์รวมเครื่องมือด่วนที่ซ่อนฟีเจอร์เด็ดๆไว้เพียบ หลินคัดมาให้เน้นๆกับ 5 ปุ่มหลักที่ทุกคนได้ใช้งานบ่อยสุดมาดูกันค่ะว่ามีปุ่มอะไรบ้าง ขั้นแรกนะคะ ให้เราเลื่อนตรงแถบ Control Center ลงมาค่ะ ตรงแถบนี้นะคะ ทั้งหมดนี้จะเรียกว่า Control Center ของ iPhone ค่ะ ปุ่มที่ 1 ที่หลินจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักนะคะ ก็คือปุ่มบันทึกหน้าจอพร้อมเสียงนะคะ ก็จะเป็นปุ่มจุดตรงนี้นะคะ จุดกลมๆ ตรงกลางตรงนี้ ปุ่มนี้ค่ะ เวลาใครจะอัดหน้าจอนะคะ สามารถกดที่ปุ่มนี้ได้เลยค่ะ รวมถึงปุ่มนี้นะคะ จะมีไมโครโฟนในตัวด้วย ซึ่งเวลาที่เราต้องการจะใช้นะคะ ก็คือให้กดค้างไว้ที่ปุ่มนี้ค่ะ ทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีคำว่าไมโครโฟนปิดตรงนี้ขึ้นมานะคะ ถ้าเราต้องการบันทึกเสียงพร้อมกับอัดหน้าจอไปด้วย เราก็สามารถที่จะกดเปิดไมโครโฟนตรงนี้ได้ นี่มันจะขึ้นเป็นสีแดงแบบนี้มานะคะ แสดงว่าตอนที่เรากำลังอัดหน้าจอเนี่ย เสียงก็จะถูกบันทึกเข้าไปด้วย วิธีการใช้ การกดอัดหน้าจอนะคะ ก็คือเรากดไปที่ปุ่มนี้ครั้งเดียวค่ะ กดปุ๊บมันจะขึ้น 3 2 1 และตอนนี้มันก็จะบันทึกหน้าจอเราอยู่นะคะ ตอนนี้บันทึกหน้าจอเราอยู่มันจะขึ้นเป็นสีแดงๆตรงมุมซ้ายบนตรงนี้ เวลาเราต้องการจะหยุดบันทึกหน้าจอนะให้เรากดตรงปุ่มสีแดงนี้ซ้ำอีกรอบนึงค่ะ มันจะขึ้นถามมาว่าหยุดบันทึกหน้าจอหรือไม่นะคะ ให้ทุกคนกดหยุดมันก็จะบันทึกตัวไฟล์วิดีโอนะคะ ที่อัดหน้าจอเมื่อกี้ไปยังแอปรูปภาพค่ะ แล้วก็ในส่วนของปุ่มที่ 2 ค่ะ ปุ่มที่ 2 นี้นะคะ จะเป็นปุ่มสแกนเอกสารด่วนค่ะ ก็คือปุ่มโน้ตนั่นเอง ถ้าต้องการส่งเอกสารด่วนทันทีนะคะ เราสามารถที่จะกดค้างตรงไอคอนโน้ตตรงนี้ได้ แล้วก็เลือกสแกนเอกสารตรงนี้ได้เลย มันจะขึ้นเป็นตัวสแกนเอกสารแบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะเอาใบเอกสารให้มันสแกนก็ได้นะคะ วางเอกสารตรงนี้ก็ได้ รวมถึงแอปโน้ตตรงนี้นะคะ ก็จะมีฟีเจอร์อื่นๆด้วย อย่างเช่นการสร้างโน้ตใหม่ การ checklist ใหม่ หรือว่าการบันทึกเสียงก็มีในโน้ตด้วยเช่นกันนะคะ เราก็สามารถกดด่วนได้ตรงนี้เลย แค่กดค้างตรงปุ่มโน้ตนี้ไว้นะคะ ปุ่มที่ 3 ค่ะ ปุ่มนี้นะคะจะเป็นตัวจับเวลาค่ะ ก็คือปุ่มนี้นะคะ เราสามารถที่จะกดจับเวลาได้เลย โดยที่เราไม่ต้องกดเข้าแอปนาฬิกานะคะ วิธีการก็คือแค่กดค้างไปที่ปุ่มไอคอนรูปนาฬิกาตรงนี้นะคะ กดค้างไว้ นี่ทุกคนจะเห็นว่ามันจะตั้งนาทีให้เลยนะคะว่านับถอยหลังกี่นาที เราก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลง เพื่อเลือกเวลาได้เลยว่าเราอยากจะให้มันนับถอยหลังกี่นาที ถ้าต้องการที่จะให้นับถอยหลังเป็นชั่วโมงก็มีเหมือนกันเป็น 2 ชั่วโมงนะคะ ถ้าใครต้องการกดเริ่มก็กดเริ่มตรงนี้ได้เลยนี่นะคะ มันก็จะขึ้นเป็นนับถอยหลังเวลา 10 นาทีแบบนี้นะคะ หยุดพักก็ได้ หรือว่าจะบวกเพิ่มจับเวลาเพิ่มก็ได้นะคะ ปุ่มถัดไปค่ะ เป็นปุ่มที่ 4 ก็คือปุ่มปรับขนาดตัวอักษรค่ะ ปุ่มนี้นะคะสามารถกดค้างเพื่อปรับขนาดตัวอักษรได้ทั้งหน้าจอหลักแล้วก็แอปทั้งหมดค่ะทุกคนจะเห็นว่าตอนที่หลินกดค้างมานะคะ มันจะมีให้ปรับทั้งเฉพาะหน้าจอ Home ตรงนี้นะคะ แล้วก็ปรับแอปทั้งหมดก็ได้เหมือนกัน อย่างหน้าจอ Home นี้นะคะ ขนาดตัวอักษรข้อความของหลินก็จะเป็น 110% หลินอยากจะเพิ่มให้มองชัดขึ้นเป็นสัก 160 แล้วเดี๋ยวเรากลับไปดูหน้าจอทุกคนจะเห็นว่าทั้งปุ่ม Control Center ตรงนี้นะคะ มันก็จะใหญ่ขึ้นตัวอักษร รวมถึงนี่ตัวอักษรที่อยู่หน้าจอตรงนี้นะคะ มันก็จะใหญ่ขึ้นเช่นกัน ถ้าเราต้องการจะปรับกลับมาเหมือนเดิมเราก็กดค้าง แล้วก็เลื่อนลงมาในขนาดเท่าเดิมที่เราต้องการ หรือตัวแอปทั้งหมดนี้ก็ปรับได้เช่นกันนะคะ ทั้ง100 110 120นะคะ แล้วแต่เราต้องการเลย ต่อไปค่ะเป็นปุ่มที่ 5 ก็คือปุ่มอัดเสียงค่ะ ก็คือปุ่มนี้นะคะ ที่หลินชี้ไว้อยู่ตรงนี้สำหรับใครที่ต้องการบันทึกการประชุมหรือเก็บไอเดียด่วนๆ แค่กดที่ไอคอนอัดเสียงนี้ คุณก็สามารถเลือก New Record เพื่อเริ่มอัดได้ทันที โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาเปิดแอปอัดเสียงให้วุ่นวายเลยค่ะ เวลาที่เราประชุมอยู่แล้วเขาพูดในจุดที่สำคัญมานะคะ แล้วเราต้องการอัดเสียงทันทีเราก็กดได้เลยปุ๊บก็จะเห็นว่ามันจะมีปุ่มขึ้นมาเลยนะคะ ว่าอัดเสียงไว้อยู่ ถ้าเราต้องการกดหยุดก็แค่กดซ้ำอีกรอบนึง พอหยุดปุ๊บมันก็จะไปอยู่ในแอปบันทึกเสียงของเราเลย เสียงที่บันทึกเมื่อกี้นะคะ ที่เราอัดไว้มันก็จะมาอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ทันที ซึ่งสำหรับเทคนิคเหล่านี้นะคะ ใครที่ยังไม่มีปุ่มเหล่านี้ในหน้า Control Center ค่ะ ต้องไปเพิ่มก่อน ถ้าคุณใช้ iOS 18 ขึ้นไป ก็สามารถกดค้างที่หน้าจอแบบนี้แล้วเลือกเพิ่มตัวควบคุมตรงนี้นะคะ กดเข้าไปได้เลย ทุกคนก็จะเห็นว่ามันจะมีปุ่มต่างๆใน Control Center ให้เราเลือกเต็มไปหมดเลย แล้วแต่ว่าเราอยากจะใช้ปุ่มไหนแบบรวดเร็วนะคะ สมมุติว่าเราต้องการที่จะใช้ปุ่มไฟฉายเพิ่ม เราก็กด add เพิ่มเข้าไปได้เลย เห็นไหมคะว่าปุ่มไฟฉายมันจะมาอยู่เพิ่มใน Control Center ของเราแล้ว แล้วก็ปุ่มไหนนะคะที่มีตัวสัญลักษณ์ด้านล่างตรงนี้นะคะ แบบนี้ก็สามารถที่จะปรับขนาดตัวปุ่มได้เลยนะคะ ใหญ่เล็กตามต้องการได้เลย ซึ่งถ้าเป็น iOS ที่รุ่นต่ำกว่านั้นนะคะ จะต้องเข้าไปตั้งค่าที่แอปตั้งค่าก่อน แล้วก็เลือกเปิด Control Center แทนค่ะ เทคนิคที่ 5 ปุ่มลับบนคีย์บอร์ด เคยเป็นไหมคะ เวลาจะพิมพ์เลขไทยหรือสัญลักษณ์พิเศษต่างๆ มักจะหาบนคีย์บอร์ดไม่เจอสักที กดสลับแป้นไปมาหลายรอบให้วุ่นวายตลอด จริง ๆ แล้วนะคะ บนคีย์บอร์ด iPhone ของคุณมีปุ่มลับที่มีสัญลักษณ์พิเศษต่างๆ ซ่อนอยู่ค่ะ มาดูกันค่ะว่าใช้ยังไงสำหรับใครนะคะที่มองหาเลขไทยในแป้นพิมพ์นะคะ แล้วหาไม่เจอ ไม่ต้องกดสลับหาในแป้นอื่น หรือว่าไปก๊อปเลขจากเว็บมาใช้ค่ะ ให้ทำตามนี้ได้เลย จะเห็นว่าในแป้นตรงนี้นะคะหลินจะอยู่ที่ภาษาไทยก่อนเนาะขั้นแรกค่ะให้เราเปลี่ยนไปที่ปุ่มตัวเลขตรงนี้นะคะ ต้องอยู่ในแป้นภาษาไทยก่อนกดไปที่ปุ่มตัวเลขตรงนี้ค่ะ จากนั้นจะเห็นว่าในแป้นนะคะ มันจะมีแต่ตัวเลขที่เป็นเลขอาราบิก วิธีการค่ะ คือให้เรากดค้างที่ตัวเลขไว้นะคะ ระบบจะมีเลขไทยขึ้นมาให้เลือกทันที เดี๋ยวจะลองกดเลขค้างไว้นะคะ จะเห็นว่าด้านขวาของเลข1อาราบิกนะคะ จะเป็นตัวเลขไทยขึ้นมาให้เราเลือก วิธีการใช้ค่ะก็แค่ลากค้างเลื่อนขวาปล่อย ตรงนี้ก็จะเป็นเลขไทยให้เราเลย กดค้างลากขวาแล้วก็ปล่อยค่ะ มันก็จะขึ้นมาเป็นเลขไทยให้เราแบบนี้นะคะ ที่สำคัญคือต้องอยู่ในแป้นพิมพ์ที่เป็นภาษาไทยเท่านั้น หากอยู่ในแป้นภาษาอังกฤษแล้วกดค้างที่ตัวเลขเนี่ยก็จะไม่ขึ้นเลขไทยให้แบบนี้ สมมุติว่าเราเปลี่ยนเป็นแป้นภาษาอังกฤษแบบนี้นะคะ แล้วก็กดไปที่ปุ่มตัวเลข แล้วก็ลองกดให้ดูนะคะ ว่าจะมีเลขไทยขึ้นหรือเปล่าทุกคนจะเห็นว่าตรงนี้จะไม่มีเลขไทยขึ้น ปุ่มถัดไปค่ะเป็นปุ่มองศาค่ะ วิธีการหาจุดองศานะคะ สมมุติว่าหลินจะพิมพ์เป็น 25 องศา จะเห็นว่าในแป้นพิมพ์ตรงนี้นะคะ เราจะไม่เจอปุ่มองศา วิธีการค่ะ ให้เรากดไปที่เลข0ตรงนี้นะคะ กดค้างไว้เลย ด้านซ้ายของปุ่มเลข0ตรงนี้นะคะ มันจะขึ้นเป็นปุ่มองศามา วิธีใช้เหมือนกันค่ะ ลากซ้ายปล่อยมันจะขึ้นเป็น 25 องศาให้เราแบบนี้เลยนะคะ ถัดมาค่ะเป็นเส้นขีด ถ้าใครอยากได้เส้นขีดยาวๆนะคะ ให้เรากดค้างที่เส้นขีดเล็กๆตรงนี้ค่ะ นี่กดค้างไว้ มันจะขึ้นเป็นเส้นขีดที่มีความยาวขนาดกลาง และความยาวแบบยาวที่สุดมาให้เรา ถ้าเราต้องการที่จะเลือกใช้ก็แค่เลื่อนขวาไปได้เลย ตรงนี้ ถ้าหลินต้องการใช้เส้นขีดยาวที่สุดก็แค่เลื่อนมาตรงเส้นขีดยาวแล้วปล่อยค่ะ มันก็จะขึ้นเป็นเส้นขีดยาวแบบนี้ให้เราเลย สุดท้ายนะคะจะเป็นปุ่มจุดค่ะ ถ้าเรากดค้างตรงจุดในเบราว์เซอร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Safari Chrome หรือ Google นะคะ รวมถึงตอนที่เรากำลังกรอกอีเมลในแอปต่างๆ ปุ่มนี้นะคะจะกลายเป็นทางลัดค่ะ แค่กดค้างตรงปุ่มไว้นะคะ มันจะขึ้นเป็น .com .org หรือนามสกุลเว็บอื่นๆ มาให้เราเลือกใช้ได้ทันที แบบที่ไม่ต้องพิมพ์เองทีละตัวค่ะ ซึ่งมันจะไม่ได้ขึ้นแค่จุดไข่ปลา นี่เห็นไหมมันจะสามารถลากนะคะใช้นามสกุลเว็บต่างๆ ได้เลย แต่ว่าข้อจำกัดของมันนะคะก็คือต้องพิมพ์ในช่องค้นหาในเบราว์เซอร์เท่านั้นกับอีเมล ถ้ากดค้างในแอปพลิเคชันอื่นจะไม่ขึ้นนะคะ แล้วก็ฟีเจอร์นี้นะคะ ส่วนใหญ่ค่ะต้องกดค้างไว้เท่านั้นนะคะ แบบนี้ถ้ากดเร็วเกินไปอาจจะขึ้นเป็นแค่ตัวอักษรปกติค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเทคนิคลัดบน iPhone ที่จะช่วยให้การใช้งานของคุณสะดวกและรวดเร็วขึ้น ใครชอบทริคไหนสุด หรือมีทริคอื่นอยากแชร์ คอมเมนต์บอกเพื่อนๆไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ